สวัสดีค่ะ ทุกคน เราจะมาเก็บสตรอว์เบอรี่นะคะ รถจอดกันมา parking here ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ ตรง นี้นะคะ ตรงหน้าฟาร์ม ตรงหน้าสวน นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ก่อนเก็บเขาก็จะชั่งเนาะว่าตะกร้าใบนี้น้ำหนักเท่าไหร่ เนาะน้ำหนักของตะกร้าแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ได้มาแล้วหนึ่ง ค่ะทุกคนในฟาร์มก็จะ กว้างไปถึงนู่นเลย ไปถึงยาวข้างหลังนู่นเลยนะ ตรงนี้ พอเราเก็บเสร็จ แล้วก็เราก็จะมาชั่งตรง จุดตรงนี้แล้วก็จ่ายตังค์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเก็บกันก่อนทุกคน ทุกคน มีบะใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะ อ๋อเสียดูดิ เน่าอ่ะแล้วก็จะไม่เก็บนะ ฝนตกนั่นแหละทุกคนมันก็เลยแบบ เน่าเนาะ เนี่ยทุกคน ลูกใหญ่ อืมเก็บลูกลูกตะกร้า ต้องแหวกนี้นะ ถึงจะเจอ ว่าลูกใหญ่ๆนี่หรือเปล่านี่ก็โอเค อืม เก็บมาได้เท่านี้ละทุกคนนี่ค่ะ กว้าง เก็บกันต่อเนาะอีกนิดเดียวละ คน จะกินนะอันเนี้ย อืม หวาน มันเป็น ปลอดสารอ่ะทุกคน สี่ยูโรเก้าสิบห้า ต่อกิโลนะ แต่ถ้าเราซื้อในห้างอะ พวกปลอดสารนะมันจะแพง มันจะแพงกว่าทุกคน คน ตอนนี้เต็มตะกร้าแล้วนะคะเนี่ย สามีมาด้วย เก็บด้วยกัน หวานมากเลย นะ ทุกคนอันนี้มันจะเป็น Bio นะ Bio ก็ประมาณว่าปลอดสารเนาะ ทุกคนพอแล้วนะคะเนี่ยเราได้เต็มตะกร้าเลยเดี๋ยวเราจะไปชั่งนะคะอันนี้กิโลหนึ่งเราเก็บเองนะอยู่ที่สี่ยูโรเก้าสิบห้า สี่ยูโรเก้าสิบห้าเซนต์นะคะเดี๋ยวไปชั่งว่ากี่กิโลนะคะไปค่ะทุกคน เก็บต่อ เขาบอกอีกนิดนึง นะสองคนน่ะจะกินหมดไหมเนี่ย คราวนี้ไปจริงๆแล้วทุกคน อากาศเริ่มร้อน วันนี้แดดร้อนร้อน นะไปให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้งนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลี่เนาะข้าวสาลี่หรือข้าวบาหลีนี่แหละ คน ก็จะมีคน เก็บเนาะ มีคนเก็บไม่เยอะอะค่ะวันนี้ ทุกคนได้แล้วนะคะอันนี้สี่ สี่กิโลกว่า สี่กิโลประมาณ สี่กิโลหรือห้ากิโลสี่กิโลเจ็ดเนาะ
Mhm.
ราคาอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดยูโรอะค่ะแล้วก็ <laughs> เขาลดให้เป็นยี่สิบยูโรเนาะ
Fünf Kilo, ja.
เดี๋ยว โอเคทุกคนคะคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ